Made in Thailand.
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะมาที่ร้านขนมปังที่ผมสัญญาคุณผู้ชมว่าจะพามาครับขนมปังร้านนี้เนี่ย เป็นขนมปังแบบพันล้านครับคุณผู้ชมครับใครที่อยู่แถวย่านบางลำพูแห่งนี้เนี่ยคงรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันนะฮะไปดูกันว่าทำไมต้องเป็นขนมปังพันล้านนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแม่ธาราทิพย์กันครับตามมาเลยครับ นี่ฮะ ตังเม คือมันมันยืดได้นี่มันยืดได้ขออนุญาตนะฮะนี่นะฮะเห็นไหมฮะ กินเลยเหรอ มันเหนียวนะ ขอลองนะฮะ นี่ เหนียว อยู่ด้านนี้เองสวัสดีครับคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ทำไมคนที่บางลำพูเนี่ยต้องมาทานขนมปังร้านคุณแม่ครับ
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ส่วนหนึ่งก็พูดตรงๆจากตัวเองอะตั้งใจทำ
ครับผม
สองก็ราคาไม่แพง
ครับผมสามอร่อยด้วย
อ๋อพอทานได้
นี่ไอ้แหม
รสชาติไม่แย่
โอ้โหแม่ต้องบอกอร่อยแล้วนะฮะ
อ๋อไม่ไม่กล้าพูด
ปัจจุบันนี้ครับคุณแม่ขายขนมปังพันล้านเนี่ยนะครับผมผม
เออเออเออไม่ไม่ไม่เดี๋ยวสรรพากรมาตามพี่แย่เลยอะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคเป็นกิมมิคเป็นกิมมิคขนมปังที่บอกเนี่ยนะครับคืออันไหนครับแม่
อ๋อคืออันนี้ลูก
อันนี้เหรอฮะ
อ่า
ขนมปังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วขนมปังเนี่ยอันนี้ขอโทษนะฮะเห็นก็คือเหมือนกับขนมปังทั่วไปที่เราเห็นกัน
ค่ะ
นะครับมันต่างจากขนมปังที่อื่นยังไงครับคุณแม่ฮะ
ปริมาณ
ครับ
ราคาถูก
ครับ
แล้วรสชาติก็ไม่แย่
รสชาติก็ไม่แย่
อ่าค่ะ
พูดถึงรสชาติต้องลองชิม
ค่ะเชิญเลยฮะ
ก่อนที่จะชิมเนี่ยคุณแม่มีทั้งหมดกี่รสชาติครับ
อ๋อสิบไส้ฮะ
มีลูกเกดหมูหยองไส้แฮมไส้กรอกเนยสดรวมมิตรหยองแฮมรวมกันหยองลูกเกดหยองพริกเผานะอันนี้เป็นรวมมิตรนี่คือ
หลายๆอย่างรวมกัน
ออกเป็นรวมกันนะฮะ
มีลูกเกดมีหมูหยองมีแฮมมีไส้กรอก
นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะโอ้โหเห็นไหมฮะ เยอะมากผมชอบหมูหยองกับแฮมผมชอบมากหมูหยองแฮม แต่ว่าด้วยเป็นแบบมารยาทของพิธีกรเราก็ไม่ควรแบบทานอะไรที่มันเยอะมากครับแม่ขอนิดเดียวนะฮะ
ค่ะค่ะ
หมูอร่อยมากคุณแม่ครับคุณแม่ย้ำราคาอีกทีได้ไหมฮะราคาเท่าไหร่นะฮะ
สี่สิบบาทค่ะ
แต่ไส้เยอะขนาดนี้ผมว่าแค่ค่าไส้ค่าแฮมเนี่ยมันน่าจะเกินแล้วนะฮะแม่
ก็เราเอากำไรนิดหน่อยฮะขายปริมาณ
เอาขายปริมาณนะฮะโอ้โห
ค่ะ
ร้านนี้กับขนมปังคุณแม่เนี่ย เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะทำขนมปังนี้คุณแม่ประกอบอาชีพอะไรฮะ
อ๋อช่วยคุณแม่ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แล้วทำไมไปไปมามาถึงเปลี่ยนมาขายขนมปังได้ฮะ
อ๋อพอดีมีคนรู้จักกันมาบอกสูตรมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับแม่ ครับผมก็เลย
เราก็มาขาย
เปลี่ยนเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยคุณแม่เคยเรียนทำขนมปังหรือว่าทำขนมมาก่อนไหมครับ
อ่า ไม่เคย
ไม่เคยเลย
อ่า
แล้วแล้วคุณแม่รู้ได้ไงว่าทำออกมาแล้วมันจะอร่อยหรือมันจะไม่อร่อยหรือยังไงต้องให้ใครชิมไหมฮะ
ก็คือว่าเราทานแล้วเรารู้สึกว่าโอเคแต่ตอนนี้ไอ้การทำงานของเราเราจะตั้งใจทำมากกว่า
ครับ อืม
คือคือคือ
ใส่ใจใส่ใจ
อ่าใส่ใจในการทำ
คุณแม่มีมีมีคติประจำใจยังไงบ้างครับในการที่ทำงานของเรามาตั้งแต่เด็กจนโตเลยฮะจนปัจจุบันนี้คุณแม่
ก็ทุกวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่พี่
ครับผม
ที่เหมือนกับว่า เขาลำบากใช่ไหมทำให้เราแกร่ง
ครับ ครับ
ถ้าคุณแม่พี่เนี่ยสมมุติว่าเขาว่ามีเงินให้พี่พี่คงไม่ได้แกร่งแล้วก็คงไม่ได้ขยันมาทุกวันนี้
ครับผม ครับผม วันนี้เนี่ยไม่ได้มาคุยแค่หน้าร้านอย่างเดียวขออนุญาตได้ข่าวว่าเตาทำขนมปังแม่ยาวมากนะฮะ
อ๋อ
อยากเห็นมากดูได้ไหมครับแม่
อ่ะได้ฮะได้
ได้อยู่ตรงไหนครับ
เอาอยู่ตรงนี้เชิญเลยฮะ
อ๋ออยู่ด้านหลังแล้วฮะ
อ่า
มาเลยขออนุญาตนะครับ อ๋ออยู่ด้านหลังแล้วฮะแม่ สวัสดีครับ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  อ่านี่โรงงาน
มา มาสายแล้วตอนนี้เลิกงานแล้ว
<laughs> สวัสดีทุกคนครับสวัสดีฮะ นี่เป็นที่ทำขนมของคุณแม่ฮะ
อ่า อ่า
มีทั้งหมดกี่เตาครับแม่
แปด
แปดเตาเหรอฮะแปดเตา
อ่า แปดแปดตั้งแปดตั้ง
เขาเรียกตั้งเหรอฮะแม่ตั้งหนึ่งเนี่ยได้ทั้งหมดสาม สามช่องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ค่ะค่ะ
ช่องหนึ่งได้ประมาณกี่อันครับแม่
สิบสี่
สิบสี่
อ่า
วันหนึ่งเนี่ยใช้แป้งเยอะไหมครับ
ก็แล้วแต่ออเดอร์นะลูก
วันหนึ่งสักประมาณถึงร้อยไหมฮะ
ก็น่าจะเกินหน่อย
น่าจะเกินใช่ไหมฮะ
อ่า
คุณแม่ครับที่ร้านของคุณแม่เนี่ยมีทั้งหมดกี่สาขาฮะ
อ๋อมีสาขาเดียวลูก
ที่นี่ที่เดียว
ค่ะ
ขายส่งขายปลีกทุกอย่างที่นี่หมดเลยเอ้าตอนนี้มีทั้งหมดกี่แบบครับคุณแม่มีขนมมา
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็หลายอย่าง
เยอะเลยใช่ไหมฮะ
เพราะว่าทำวนเวียนได้เช้า
งั้นเดี๋ยวผมลองไปลองชิมแล้วกันนะฮะคุณแม่
โอเค
อ่ะเชิญเลยครับอ่านอกเหนือจากขนมปังของคุณแม่ที่เป็นไฮไลท์แล้วครับอ่าอันไหนที่แม่แนะนำนะฮะเค้กนม
ค่ะ เค้กนมที่ว่า ที่ว่าเป็นตัวที่ว่าขายดีในร้าน
ครับผม อันนี้นะฮะ อุ้ยนี่ยังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย นะฮะ อร่อยมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับอันนี้เรียกว่าเค้ก
เค้กนมสดค่ะ
เค้กนมสดราคาเท่าไหร่ครับคุณแม่กล่องนี้
ยี่สิบห้าบาทเองค่ะ
ยี่สิบห้าบาทเลยครับขอโทษนะครับคุณแม่บางที่เนี่ยอันเดียวเนี่ยยี่สิบห้าบาทนะฮะบางอันที่ขายเป็นสิบสามสิบบาทเลยนะ
ค่ะ ก็บอกว่าพี่อะทำงานเนี่ยคือแบบว่าเหมือนกับว่าเอาใจทำคือเราไม่ได้มองว่าเราจะต้องกำไรเยอะ
ครับผม ครับ
เพียงแต่ว่าให้ลูกค้าทานแล้วอร่อย
ครับผม
รสชาติไม่แย่
ครับ
ราคาไม่แพง
มาซื้ออะไรคะวันนี้
อันนี้แล้วก็โรตีกรอบค่ะ
เคยทานเป็นประจำใช่ไหมคะทานมานานหรือยังคะ
ค่ะ นาน ค่ะ
อ๋อ
ก็
รสชาติของขนมปัง
ไม่ไม่ค่อยเหมือนที่อื่นนะคะแบบมันมีหลากหลายมีมีหลายแบบที่ให้เราเลือกค่ะ มันรสชาติหวานมันหอมอร่อยทุกอย่างค่ะไส้ทะลักค่ะ คุ้มค่ะ เกินราคาด้วยค่ะ
ใครที่แบบสนใจนะครับยังไม่เคยมาชิมเนี่ย ต้องลองมาชิมคุณแม่ฝากร้านนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ก็ขอเชิญทุกท่านก็ลองมาแวะมาดูได้เพราะว่าขนมที่นี่ทุกๆอย่างเนี่ย
ครับ ครับ
ราคาไม่แพง
ครับ
รสชาติไม่แย่
ครับแต่ว่าคุณผู้ชมครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้ความน่าทึ่งของคุณแม่ครับแน่นอนว่าจากผู้หญิงที่ช่วยคุณแม่นะครับขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะเล็กๆน้อยๆขายขนมปังหน้าร้านแค่เป็นโต๊ะเล็กๆเนี่ยจนมีร้านใหญ่ขนาดนี้มีโรงงานของตัวเองขายขนมปังเป็นพันล้านแบบนี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะเดี๋ยวสรรพากรมาตามหาพี่พี่กลัว
ไม่ถึงขนาดนั้นคุณแม่ฮะนอกจากนั้นยังมีธุรกิจอื่นอีกใช่ไหมคุณแม่ธุรกิจนั้นคือ
ค่ะ ทำโรงแรมค่ะ
โรงแรมเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงทำธุรกิจโรงแรมอะฮะคุณแม่
ก็เพราะว่าคือเหมือนกับว่าเราประสบความสำเร็จ
ครับผม
จากใจลูกค้าคนไทย
ครับ
ตอนนี้เราเห็นต่างชาติเดินอยู่หน้าร้านประจำเออคนเขาไกลบ้านมาเราอยากจะว่าเออมีมีโรงแรมดีๆดูแลเขาด้วยใจ
ครับ เหมือนอยู่บ้านตัวเองอย่างนี้นี่เองใครเป็นคนดูแลครับคุณแม่ที่นู่น
ค่ะ อ๋อลูกสาวกับลูกชาย
ลูกสาวกับลูกชายอลังการมากห้องนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบ
พันเจ็ดร้อยห้าสิบมีรูปด้วยอ่ะ สบายจังเลยอ่ะสบายจังเลยเออ สวยมากเลยฮะ ขนมปังบางลำพู Made in Thailand
ขนมปังบางลำพู Made in
Made in Thailand.